หลายหลายแห้งห่วย ผู้เมื่อคือห่วยฟันตัวนี้ผู้เมื่อคือห่วยฟันตัวนี้ว่าหลายแห้งหมู่พวกหลายแห้ง
บ่ บ่ อืม บ่
ฝันนะคำฝันนะหมู่มันหลายคนหลาย
บ่ คือคนมาแต่ห้วยทับทันมันแต่สมงท่าพุ่น
เออฝัน
อ๋อความฝัน
ความฝันความฝันนมนี่เขาสายตาดี
โอ้ตัวนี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 ้เนาะเออ
อ
โอ๋
อ้
นี่คัดออกมาแล้ว
โอ้เพิ่นคัดออกมาแล้วบ่นี่
เออนี่คัดให้แล้วนี่
กัน ไห้
นี่
นี่บ่เลขยายแจ่ม
เออนี่แหละเด็กแจ่ม
โอ้ยายแจ่มคัดออกมาแล้ว แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ ก็สวัสดีนะครับคุณผู้ชมนะครับคนสุรินทร์ทีวีครับวันนี้ผมไปพากับ โอ้ยขี่มอเตอร์ไซค์ครับนี่ครับแว่นมอเตอร์ไซค์ครับ
เออ
แว่นมอเตอร์ไซค์ไปหายายแจ่มครับถนนก็ค่อนเละเละมันจืดมันแฉะถนนมันจืดมันแฉะ
ถนนมันจืด
เละครับเละตุ้มเป๊ะเลยมือนี้ทางเข้าบ้านยายแจ่ม เพื่อไปตามตัวเลขนะครับ กับยายแจ่มสูตรคำนวณสูตรเลขเด็ด มื้อนี้ก็คงจะได้สูตรคำนวณเลขเด็ดๆกับยายแจ่มเช่นเคย นะครับแว่นมอเตอร์ไซค์มาครับนี่มากันสองคนครับ เพื่อสิมาตามเลขเด็ด กับยายแจ่มอยู่บ่เนาะนี่เนาะ ยายแจ่มอยู่บ่เนาะนี่เนาะโอ้ย
ด้วย
แว่นมอเตอร์ไซค์เขามาครับมื้อนี้ ยายแจ่มอยู่บ่เนาะยายแจ่ม เห็นแต่คนเสือแดงอ่ะ
ไปสภาพตอน
ไผน่ะคนเสือแดงน่ะ
เสือแดงมันนี่เบ้อเออ
ว่า
เดี๋ยวจะฟังอยู่กัน เอ๊ะมือเศร้าเห็นเป็นคนมาหลายๆไปคนเขามานี่มาจากทางไหน
เออ
บ่ฮู้คือกัน
มาหลายอยู่
แต่เขามาหลายคนอยู่
ฮะ
เออ
มาหลายอยู่
เอ้าเจ้ายังนี่จะได้ปักเสือนี่
ขอไป
เออไป
2 5ยังนี่
เพิ่นไปไอ้นี่ฉีดวัคซีน
ขอไปสิ ขอไปสิ ขอไปสิขอไปฉีดวัคซีน
2556 ฮะ
ขอไปฉีดวัคซีน
ฉีดวัคซีน เวลา 9.25 เวลาครบคือเวลาออกบ่
เวลาออกเออ
เขาแปลไข่ออก
58
9.58
เขาออกมา9 โมง
ฮะ
มื้อเช้า
เก้า
มื้อเช้าคนมาหลายบ่
เจ้าไปฉีดวัคซีนเจ้าไปฉีดมือเหือมือเศร้าบ่
1,200 มื้อเช้า
โอ
โอ้คือเร็วแท้
้ได้คิวที่เท่าไหร่นี่
ที่91
ที่91เว้ย91 91ก็เลขงามตัว91
เออ
ได้คิวที่91เลย
91
บ่มื้อนี้บ่ได้ไปเลี้ยงงัวบ่มื้อนี้
บ่
เออ
เออ งัวผูกไว้เป็นไข่บ่เข็มที่เท่าไหร่นี่
เข็มที่หนึ่ง
เข็มที่1อ๋อดีแล้วเจ้าได้ฉีด ข่อยฉีด2เข็มแล้ว
ข่อยบ่ฉีดเขาว่าฉีดแต่โดนแล้วแต่ข่อยบ่ฉีด
เจ้าบ่ไปฉีด บ่ฉีดเขาให้ไปฉีด
ผันดีบ่ผันดีบ่
ดีแล้ว
บ่ผันเลย
บ่
บ่ฝันเลย
บ่ผันเลย
บ่
บ่ผัน
ยายแจ่มอยู่บ้านบ่ยายแจ่มนี่
อยู่
อยู่ทางในเฮือนบ่
อยู่ในเรือนนั่นล่ะ
อ๋อเดี๋ยวสิเข้าไปหายายแจ่มก่อนก็ซั่นน่ะ
ไปหาเบิ่ง
บ่เจ้าบอกเลขข่อยแหน่จักตัวหนึ่งไป
โอ้ยบ่รู้เลขนำเขา
ฮะ
บ่รู้เลข
99ฮอด00นี่ตัวมักตัวใด ฮะ
เรียกบ่ถูกเรียกบ่ถูก
บอกว่าถึก
ถูกบ่ถูก
บอกว่าถึกเอ้าถ้าบอกว่าถึกก็เด้อสิเขาไปหายายแจ่มดีกว่ากะซั่น
ไปถามเบิ่ง
ไป
ไปถามเบิ่งเราอยู่ของผม
เราอยู่เฮือน
เราอยู่
บ่ อ๋อเดี๋ยวไปหายายแจ่มก่อนกะซั่นเดี๋ยวเขาไปหายายแจ่มก่อน ยายแจ่ม ยายแจ่มอยู่บ่โน อยู่ไส อยู่เฮือนบ่ ได้ยินข่าวว่ายายแจ่มได้แว่นใหม่ ได้ตั้งหลายอัน แม่นบ่ เดี๋ยวไปหายายแจ่มก่อน โอ้มาเนี่ยมาเห็นโอ้ดอกไม้คืองามแต่ยาย
สีแดงเลือดนก
ดอกไม้สีแดงเลือดนก
แดงเดือดนก
โอ้อยู่กับสารงามเนาะ ดอกไม้เขาอยู่กับสารงามคักเลย สุดยอดสุดยอดดอกไม้ก็งามบ้านยายแจ่มนี่ไปเดี๋ยวไปหายายแจ่มกันก่อนมื้อนี้ฝนตกลิ้นครับพี่น้องมื้อนี้ฝนตกลิ้นมื้อนี้ฝนตกลิ้น
มื้อนี้ฝนมันสิจังได๋ล่ะฝนมื้อนี้มันสิ
เนาะ
ซักผ้าบ่แห้งเด้อมื้อนี้เนาะ
มาพอยายแจ่มโอ้ยายแจ่ม ยายเมื่อคืนเป็นไดฝันดีบ่
ฝันว่าเห็นหมู่หลาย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 
ฝันว่าเห็นห
หมู่หลาย
มู่มาเฮือน
ไปหาเขาทั้ง คือจังว่าคือจังสิคือจังไปธนาคารธนาคืนนี่เพิ่นว่า
บ่โอ้จะ
บานนี้ออกมาว่า เลยว่าโอ้ย เฮ็ดขี้ฮ้ายแท้มันเฮ็ดคือเฮ็ดงามๆนี่เป็นหยังอีนึงสูงสูงนั่งคือสูงแต่เจ้าคือสูงแฮงแท้
คนสูง
คนสูงๆมาเบิ่งไปมาคือจัง คือคนมันดงหน่อย
บ่
หลายหลายแฮงโอ้ยหูเมื่อคือฝันตัวนี้ว่าหลายแฮงหมู่พวกหลายแฮง
บ่
พูดคือจังอยู่บ้านดงน้อยแต่ว่าขัดบ่แม่นปัดคือจังหุ่นทั้งห้วยทั้งท่านทั้งสำโรงทาบพุ่นน่ะ
บ่
ฝันนะความฝันนะหมู่มันหลายคนหลาย
บ่ คือคนมาแต่ห้วยทับทันมันแต่สมงท่าพุ่น
ฝัน
อ๋อความฝัน
ความฝัน
แล้วก็ฝันอิหยังอีกได้เงินได้ทองเอาปิดวิทยุเราอะนะ
ฝันซ้ำนี่โอ้ยแล้วหมู่พวก
วิทยุ
ห
ธานิน
มู่พวกนี่ก็อยากเว้าก็ย้อนเราบ่เว้าแล้วก็ได้แล้วแต่เราแล้วแต่อารมณ์เรา
โอ้ ฟังหมู่พวกฟังหมู่พวกฟังคืนใดนี่
ปิดแล้วบ่
ทั่วทีบทั่วแดนปิดแล้วปิดแล้ว
ฟังทั่วทีมเสด็จเนี่ยเปิดกระดังใดลองเปิดเบิ่ง
ไปทั่ว
บ่เปิดดอกมันสิเปิดสิมีเสียงเพลง
แต่อุ่นมันดังบ่
มันดังแน่บ่ดังแน่แล้วแต่เราแล้วแต่อารมณ์เรา
แล้วแต่อารมณ์เล่าวิทยุ
คือผู้ใดอยู่ในหันก็มาซั่นคือ
บ่
เทวดาอยู่ในหันบ่
แว่นไม่ได้แกล้งบ่แว่นนี่ แกล้งสัตว์แจ๋ว
บ่ชัดแล้วมันก็พอจะดูได้
พอได้เบิ่งได้เขียนตัวหนังสืองามตัวใดแว่นมาแล้ว
อืม
ทำเก่ามันหรอตัวเก่าเขียนซ้ำเก่าแหละ
ได้แว่นมาแล้วเขียนตัวหนังสืองามตัว
เขียนซ้ำเก่าๆแหละ
มื้อเช้าผู้ใดมาหาหลายแท้
ไปสิรู้เขาสิจำเขาได้เนาะไปสิจำเขาได้
เออ เออบ่
เอามื้อเช้ามีคนมาหาบ่
มาอยู่
มาหลายบ่
หลายเติบหลายสองสามหมู่บ้านนะคือ
อืม
พี่น้องทางใด
ว่า
จักบ่ฮู้เล่าเพิ่นว่ามาหลายอืม
จักเขาเจ้ามาข้าวเดียวนึง มาเขาเจ้าข้าวเดียวกับเมื่อ
บ่ มาเขาเดียวกับเมื่อ
เออมาเอาตัวเลข
เขามาตัวเลขติเขาอยากได้เลข
ยายบ่เคยขี้ถี่ดอกยายก็เฮ็ดไปตามภาษา
อืม
ยายบ่เคยขี้ทีเลขดอก
ยาย บ่เฮ็ด
งวดนี้ว่าเขาว่าได้ยินข่าวว่ายายให้บ่หลายโต
อืม
โอ้
ให้เด็ดๆเลยว่าซั่น
ให้ซ้ำนั่นละให้ซ้ำเคยเฮ็ดนั่นละ
ให้ซ้ำเคยเฮ็ด
ซ้ำเคยเฮ็ดนั่นละ ซ้ำเคยเฮ็ดนั่นละเฮ็ดจังได๋ก็ยายก็เฮ็ดตามภาษายายแหละไป
บ่ เลขกับยายแจ่มก่อนมื้อนี้
ยายก็บ่ได้เจาะจงเด้ยายก็ได้
บ่
เออตัวไหนนี่เนาะนี่เออนี่มาเบิ่งสิคัดเออ
เฮ็ด เออเนี่ยอ่ะเดี๋ยวให้อาจารย์อูเฮ็ดให้นี่
เออคัดให้เออเอา
อาจารย์อูสิคัดให้เด้องวดนี้
อ้าวอันนี้เขายังเป็นอันหนุ่มอยู่นี่
ฮะ
ไปมันเป็นหนุ่มอยู่เขาสายตาดี
โอ้ตัวนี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 ้เนาะเออ
อ
โอ๋
อ้
นี่คัดออกมาแล้ว
โอ้เพิ่นคัดออกมาแล้วบ่นี่อาจารย์อูให้
เออนี่คัดให้แล้วนี่ นี่
นี่บ่เลขยายแจ่ม
เออนี่แหละเด็กยายแจ่ม
โอ้ยายแจ่มคัดออกมาแล้ว ใจยาย
เนี่ยอันมันขัดก็ว่ามัก ก็ว่ามักแต่จังไดล่ะ
ยายมักตัวใด
มักทั้งเบิดล่ะ
มักทั้งเบิดสุโตเลย
ไผสิว่าตัวเดียว
งวดนี้คือให้3โตนำเนาะ
เอาเฮ็ดลงมาก็คือเก่าหั่นตัวเฮ็ดจากท้ายมันสิเป็นเฮ็ดคือเก่าหั่นตัว
หึ เฮ็ดคือเก่า
คือเก่าเก่าบ่ได้เปลี่ยนแปลงดอกเก่าเก่า
เฮ็ดสูตรเดิมเก่าสูตรเดิม
เก่าเก่านั่นแหละ สูตรเดิมมันเฮ็ดหยังสูตรเดิมเฮ็ดหยัง
เลขยายแจ่ม
เฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดบ่เป็น
งวดประจำวันที่
เฮ็ดสูตรใหม่ทำไม่เป็นหรอก
16 กันยายน
อืม
64นี่เดี๋ยวจะให้เบิ่งทีละโตไล่ออกมาปุ๊บนี่คือ50กับ511 511กับ50บรรทัดที่2คือ14กับ366
แต่ว่ายายยันอยากเป็นครูหัวนี่
25
เอาเฮ็ดซะก่อน
สองสาม
ยายกลัว
โอ้23 96 66
อยากเป็นครูเรื่องหัวนี่เด้อยาย
ยายว่ามันสิออกคู่บ่งวดนี้
มันเป็นบ้านพฤหัสนะกลัวมันเป็นครู
โอ้เลขออกวันพฤหัสสิออกคู่
เออมันมักอยากเป็นครูมักครู <laughs> มักครูมักครู
มักคู่ยายมักคู่คือชอบก็คือ11กับ66นี่บ่
มันบ่แม่นมันมี อีหยังนำ 11 11นำบ่แม่นบ่
มีตัวไหนอีก หนึ่งหนึ่งน้ำบ่เดี๋ยวเขียนให้หนึ่งหนึ่ง
11ติ นี่เด้11
นี่เลขว่าเจ้าคือบ่เขียนเอา
เขียนนี่หนึ่งหนึ่งเนาะ นี่เด้บ่พอละเท่านั้นละ
เอาแค่นี้บ่เอาแล้วแต่เจ้า เลขมันมี
มีหยังอ่ะ
47
เออ
3อิหยังนี่จำบ่ได้เว้ย3 หยัง
ไผบ่ได้เขียนไว้แถวนี้บ่
ว่าได้เขียนไว้เนาะ
สมมุติบ่ได้เอามา
อ๋อ
มันมี47มี
อันนี้นั่นเนาะ
อ๋อ
3
อ๋อ
3หยัง38หรือ39
47
เออ
39
47มันมี1 1 1 1 2นำเด้
มันมี1112
เออมี12นำ
อืม
วันพฤหัสเด้
อ๋อ
อืม
แล้วก็ โอ้ยเนาะบ่จำ มันมี7โต
อย่างนอเดี๋ยวคอยจีไล่เบิ่ง
ยายแจ่มมักตัวใดอ๋อมันมีทั้งเบิดจักโตก่อ7โต
มึงเขียนไว้ เลขวัน
เลขกำลังวันมี7โตบ่
มัน
เออมีเดี๋ยวมี
กำลังมันมี7โต
ไปแล้วยายเข้าไป
46
เดี๋ยวให้ยายแจ่มเข้าไปเอาอันนั้นนะครับคุณผู้ชมเอาลงดีๆยายลงดีๆ
โอ้ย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 
34
ปึ๊บปั๊บลงนี่ซะแล้วเนาะ
ย่านอันนั้นแม่ยายย่าน FC สงสัยไหม
เดี๋ยวพี่สงสัยเออลอง
เออ
เอ๊ะพี่จะหายไปครบทุกอันอยู่นะ
นะครับคุณผู้ชมนะครับ ตอนนี้ก็ยายแจ่มเนาะกำลังเข้าไปเอาตัวเลขกำลังวันนะครับกำลังวันเผื่อมาให้ FC ให้หายสงสัยไปเลยว่าเออตัวใดน้อตัวใดน้ออีกเดี๋ยวสิยากอีกเนาะ
ครับ
ให้เราหายสงสัยไปเลย ว่า เรามักตัวใด ยายแจ่มสูตรคำนวณเลขเด็ด พลาด งวดที่แล้วพลาดบ่
งวดที่แล้วพลาดเพราะว่าเพิ่นไปซื้อเอง
งว ดที่แล้วพลาดนะครับ คุณผู้ชมนะครับ งวดที่แล้วพลาด ส่วนมากยายแจ่มจะพลาดแค่ งวดเดียวแค่นั้นแหละ
อืม
นอกนั้นก็สิเขาเบิดเขาเต็มเต็ม นอยาย พลาดแค่งวดเดียวแค่นั้นแหละ งวดที่แล้ว งวดนี้บ่ให้พลาดดอกยายบอก ไม่ให้พลาด ไม่ให้พลาด
ย่านเสียสถิติ
ย่านเสียสถิติ
อืม
เดี๋ยวเสียสถิติได้มันเท่าไรก็20เท่าไรงวด
21
21งวด แล้ว
แม่นเล่มนี่บ่เนาะ
อืม
งวดที่ 22พลาดบ่
อืมนั่นแหละ อืม
ต่อไปงวดที่23แม่นบ่
บ่22แล้ว
22 บ่ยาย
22
22แล้วแม่นบ่
อ๋อยายบอกว่า22แค่นั้นแหละ22นะครับ ต่อไปงวดที่22นะครับสำหรับยายแจ่มสูตรคำนวณเลขเด็ด งวดนี้
อืม นั่นแหละ
นี่เรียกว่า
เลขกำลัง
เอาปากกาเลย
วัน
วัน เลขกำลังวัน
พฤหัสมันจะมี12เนาะ
เออ
ไหนเลขกำลังวัน
อ่ะ 12
เขียนเอา
อ๋อวันพฤหัสอ๋อนี่เดี๋ยวอะไรเลยสนะ
เออเอาเบิ่งเอา
อืม
นี่คือ เลขกำลังวันวันพฤหัสคือวันนี้เนาะ
ครับ
จะมี12 19 26 33
เออ เออมีคู่มันเป็นคู่ด้วย
40
เออ
47แค่นี้มันบ่
อืมอืม
แต่หาคืออย่างอะนะ
หาไง
มันเป็นวัน
อันนี้ไปห้านี้
เป็นมันเป็นนี่เป็นห้ามันก็
ห้านี้ก็
อ๋อหา
เขา
เลขสามตัวไง
หา
เอา
เอาห้าตั้งไง
ลักหา อาจจะเอาหาตั้ง
ห้า เออหาตั้งห้าเป็นหาหนึ่งสอง
อืม
512
เออ
อืม
5
519อย่างงี้
19
อืม
เดี๋ยวแต่
5 2 6 5 3
26
บางเทื่อ
อืม
3 5 4 0
มันลอยไปทางเทื่อมันลอยทางหุ่นเนาะ ลาดไปตัวหัว
5 4 7แค่นี้แหละเลขกำลังวันลุง
รั้ว แค่นั้นละแค่นั้นละ
เลขกำลังวัน
นี่แค่นั้นละสูตรย่ายนี่แค่นั้น
แล้วก็ ที่เด็ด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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตามนั้นละ
เอาหนึ่งหนึ่งเก่าแล้วเนี่ย
เขียนเอาเขียนเอา
ที่เด็ดเนี่ย
เออเออ
ที่เด็ดยายแจ่ม
อืมแค่นี้แหละ
ที่เด็ดเลยงวดนี่
สามสามสามบ่มักบ่ยายมักคู่เท่านั้นจะบอกให้เลยมักคู่
มักคู มักคูเอาไว้หันละเอาไว้น้ำใจแล้วเนาะมักคูนี่
<laughs> ได้แต่สิเอา จ้าจ้า
ยายงวดนี้ยายบอกว่ามักคู
อืม
ยายมักเลขคู
เดี๋ยว FC เขาซื้อคู่ๆหรอก
มันคู่มันเป็นมันพฤหัสมันมักเป็นคู่นะ
ยายมักเลขคู่บ่งวดนี้
มันเป็นมันพฤหัสมันมักจะออกคู่
โอ้มักจะออกคู่
เคยมันเคยออกนะ
อ๋อ
ยายจำมันเคยออกได้
อ๋อยายจำไว้ว่าวันพฤหัสเลขสออกคู่ แต่ว่ายายสอบตัวใดก็ได้ให้แต่มีคู่เนาะยายเนาะ
มักเบิดนั่นล่ะ
331166
อืม
มักเบิดให้แต่มีครู
แต่ก่อนยายซื้อ00ถึง99แกก็เอา
0
กระลานไปเนาะบ่ออก
0 0 0 0 ถึง9 ถึง99
เอาหมดเลยเนาะ
0 0 1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8 9 9 เออบ่ได้เก้า
เบิดละ มันบ่ได้กลับตัว มันบ่ได้กลับตัว
มันบ่ได้กลับ แม่นแล้วมันก็บ่ได้กลับเลยเลขตัวนี้
แต่ว่าม่วนนี่มันก็ ไปไปมันก็เรียกไปไปมันนะพะ
เอ้ยยาย
โอ้ยนอโอ้ยนอ
ทีเด็ดยาย
ยกนบน้ำนู่นนบไปใส่สาร
แม่อย่าคิดกัน
ดอกไม้ยายมาจะใส่
มาจากบ้านพระอาจารย์สุทัศน์อยู่วัด
พระอาจารย์สุทัศน์
บ้านยังไง
มาหน้าสาม
บ้านนางสามพุ่น
โอ้
แม่เพิ่นพูดให้
บ่เขาเอิ้นดอกหยังยายนี่
บ้านนางสามยายก็ จักดอกหยังดอกหยังฮู้
จักโอ้โหกัน
สาธุสาธุขอให้เฮงๆรวยๆงวดประจำวันที่
สาธุสาธุสาธุ ให้แดงๆคือตรงไหน
16 กันยายนนี่ขอให้งามๆคือดอกไม้ยายว่า สาธุสาธุ
มันใหญ่แล้วยายก็ไปเมืองมันได้ไปทุกหม่องทุกบอน
ครับ ครับก็ขอบคุณ FC ก็แล้วกันนะครับสำหรับคนผู้ชมนะครับที่เข้ามาชมช่อง
ไปก็ต้องไป
YouTube คนสุรินทร์ทีวีนะครับ
ยายก็ดีใจดอกมีคนเมตตาสงสารยายมีคนนับคนถือยายก็ดีใจตัวละ
ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ
ดีใจอยู่
ถ้าใครอยากมีโชคมีลาภก็พิมพ์สาธุสาธุสาธุให้ยายสาธุยาย
สาธุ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 เด้อสารตะปูตาซอยลูกซอยหลานเด้อ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
กลับแล้วเด้อครับเด้อ bye bye ครับยายโอ้ bye bye ครับอาจารย์ bye bye อาจารย์ ขอให้หมานเด้ออาจารย์เด้อ ขอให้โชคดี bye bye อ่ะนะครับคุณผู้ชมนะครับสำหรับวันนี้เราก็ได้แล้วนะครับสำหรับเลขเด็ด ยายแจ่มนะครับให้มาแล้วก็คือมีทั้งหมด อยู่ ทั้งหมด เลข2ตัวนี่มีทั้งหมดอยู่5ตัวเนาะ
หลายห้าสี่เจ็ดตัวบ้างหรือแปดตัว
7 ตัวอ๋อ7ตัวนะครับแล้วก็เลข3ตัวแกให้ มี511กับ อะไรนะ66566ว่ะ
ครับประมาณนั้นแหละ
เนี่ยนะครับประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับโอ้ย ทางพอเลี้ยวอยู่ ได้ตัวเลขแล้วครับตัวนี้ก็เดินทางกับกูเราจะได้ เดินทางต่อ ไปแล้วแหละไปหาตัวเลขต่อกับปู่คำแสนนะครับสำหรับมื้อนี้อ่ะ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ